ถ้าเราไปเห็นคนอื่นก็ เกิดเป็นกิเลสเราขึ้นมาคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี ถ้าเราเห็นตัวเราเองเราจะได้แก้ไขได้ว่าเราไม่ดีตรงไหนในหน้าที่ของเราทำหน้าที่ให้ดีเท่านั้นแหละ หน้าที่หน้าที่ให้ดีตรงที่เรารับผิดชอบ เรารับผิดชอบตรงไหนทำหน้าที่ตรงนั้นก็จบปัญหาเราเราไม่ได้เอาเปรียบใครไม่ได้ ไปไอ้นี่ ไม่ได้ไป ขี้โกงหรือว่าไป อะไรใครเราก็ทำหน้าที่ของเรายินดีในสิ่งที่เราได้ที่เราเป็นได้ ก็ต่างคนต่างทำอย่างนี้แล้ว ไม่งั้นเราก็หาความสุขไม่ได้ ใช่ไหม ที่ทำงานเอาเรื่องที่ทำงานไปเพราะเราคนที่บ้านกลับบ้านก็เป็นทุกข์แยกยาก เราต้องค่อยๆใช้สติแยก ภาษาธรรมท่านว่าปล่อยวางนะ แต่ว่าอันนี้พูดง่ายนะ แต่ทำยาก ปล่อยวาง เหมือนกับท่านบอกว่ามันทุกข์ไหมทุกข์ อันไหนมันหนักหัวใจก็วาง เห็นว่า เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สุดความสามารถสุดสติปัญญาทำเต็มที่แล้ว พอทำแล้วเราก็วาง ผลมันจะออกมาเป็นไงก็อยู่แล้วทีนี้ผลเรามาไงเราต้องวางนะบางทีทำดีที่สุดยังถูกตำหนิอยู่ก็มี นะนะ ไอ้ท่าน ตรงที่ท่านทำเนี่ยท่านแสดงธรรมปล่อยทิ้งคือไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำตามหน้าที่ดีที่สุดแล้วเกิดเสียใจบางทีเกิดทุกข์หลัง ผ่านอย่างเงี้ย ไอ้ที่มันไม่ผ่านนั้นเราก็เสียใจได้ก็เสียใจ ถ้าเราปล่อยวางกับเรื่องเก่าๆไม่ได้เราก็เดินเข้าไปข้างหน้าไม่ได้ หลักการปล่อยวางคือการทำให้ดีที่สุดแล้วเป็นยังไงก็ช่าง ส่วนใครจะว่าไงก็มันแก้ไม่ได้แล้วที่เราทำแล้ว เราเอา เอาความสุขเอาผลตรงที่เราทำเราไม่ได้เอา จากคำพูดหรือว่าสายตาหรือว่าความคิดคนอื่น นี่คือการปล่อยวางในตามหลักพระพุทธศาสนา